Happy Birthday นะจ๊ะหนูไอ แม่เนี่ยเตรียมเค้กไว้ให้หนูด้วยนะจ๊ะ
จริงเหรอคะ เป็นเค้กรสโปรดของหนูเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ รสโปรดของหนูเลยล่ะ
คิดจะทำชั่วอะไรอีก
หนูไออยากจะกินเค้กหรือยังจ๊ะ
ค่ะ เออแม่พลอยคะ เราไม่ต้องรอพ่อกลับบ้านก่อนหรอคะ
ไม่ต้องรอหรอกค่ะ พอดีว่าพ่อเขาอะงานเยอะ เดี๋ยวไว้พ่อกลับมาเราค่อยเป่าอีกครั้งก็ได้เนาะ
ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดจ้า
แกเป็นใคร เข้ามาในบ้านฉันทำไม
แม่คะ มีคนมาเหรอคะ
พอดีว่าคุณอาร์มส่งผมมา entertain วันเกิดลูกสาวครับ เรามาสนุกกันเถอะจ้าหนูน้อย
อืม นี่ ไม่เห็นหรือไงว่าฉันกำลังเซอร์ไพรส์ลูกฉันอยู่
เอ๊ะ เค้กนั่นดูแปลกๆนะครับ ผมขอดูหน่อยได้ไหม
อย่ามายุ่งนะ
ขอดูหน่อยนะครับ
โอ๊ยบอกว่าไม่ต้องมายุ่ง
โอ๊ย
พี่อามนะพี่อามจะทำอะไรก็ไม่บอกกันก่อนเลยไปให้ใครก็ไม่รู้เข้ามาวุ่นวายในบ้านนี่
พ่อ พ่อกลับมาแล้วเหรอคะ
ให้ลูก
พี่อาม พี่อามทำอะไรคะเนี่ย จะกลับมาทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะคะ
ถ้าบอกก่อน คุณอาร์มก็คงไม่เห็นกับตาหรอกค่ะ ว่าเค้กนี่มันมีตะปู เหมือนกับข้าวต้มที่คุณพลอยผสมยาพิษใส่
หลังจากนี้ ก็หลับให้สบายนะจ๊ะหนูไอ
คุณพลอยนี่ วันนี้อารมณ์ไหนถึงเข้าครัวได้
อย่ามาเป็นเวรเป็นกรรมกันเลย
ยาพิษนี่ คุณพลอยตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ คุณอาร์มคะ คุณพลอย ผสมยานี้ใส่ในข้าวต้มค่ะ
นางหวาน แกพูดบ้าอะไรของแกฮะ พี่อาม พี่อามอย่าไปฟังมันนะคะมันโกหกอ่ะ
พอเถอะพลอย พี่รู้ความจริงหมดแล้ว
ก๊อกก๊อกก๊อก ได้เวลากินข้าวแล้วนะจ๊ะหนูไอ
วันนี้ แม่พลอยมาป้อนข้าวหนูเองเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะแม่เนี่ยอยากให้หนูไอได้กินฝีมือของแม่บ้าง
โห น่ากินจังเลยค่ะ
มาเดี๋ยวแม่ป้อนนะจ๊ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อีหวานทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้ฮะดูสิเสียของหมดเลยเนี่ย
ขอโทษค่ะคุณพลอย คือหนูสะดุดเท้าตัวเองอะค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะ โทษค่ะ
แม่คะ แม่ไม่ต้องไปว่าพี่พยาบาลเขาหรอกค่ะ ว่าแต่ไม่มีใครเจ็บตัวหรือว่าเป็นอะไรหรอกใช่ไหมคะ
พี่น้ำหวานไม่เป็นอะไรจ้ะ แต่ว่าข้าวต้มคุณหนู
ไม่ต้องโกงต้องเกณฑ์มันแล้ว เก็บกวาดให้สะอาดด้วย อินนี่ แสนไม่เข้าเรื่องจริงนะแกอีปากไม่มีหูรูดฮะ
หยุดนะพลอย พี่ทั้งรักแล้วก็ไว้ใจพลอย ให้ดูแลยายไอ แต่พี่ไม่คิดเลย ว่าพลอยเกลียดยายไอมาตลอด
ไม่พี่อาม พี่ต้องเชื่อฉันสิ พี่จะไปเชื่ออีพยาบาลขี้แสนี่ทำไม ไอ ไอบอกพ่อไปสิลูกว่าแม่ไม่เคยตีไม่เคยด่าไอเลยอะ
ไม่เคยด่าไม่เคยตีแต่คิดจะฆ่าแกล้งกัน พลอยทำได้ยังไงอะ แม้กระทั่งเด็กตาดำๆเนี่ย พลอยยังทำให้ลงคอเหรอวะ เป็นโรคจิตหรือเปล่าฮะ
ก็มันเป็นเสี้ยนหนามในชีวิตของฉัน พี่ไม่ยอมมีลูกกับฉัน เพราะมัวแต่ห่วงอีเด็กขี้โลกนี่ เพราะแก เพราะแกคนเดียวเลยอีบ้าเพราะแกคนเกลียดแก
ต่อไปเนี้ย พี่จะไม่ให้พลอยเข้ามารังแกยายไอได้อีกคุณตำรวจครับ จับตัวผู้หญิงคนนี้ไปเลยครับ ครับ ไป
ไม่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 
ไปโรงพักเร็ว
ไม่ไปไปปล่อยฉันไปไปฉันไปปล่อยไง
ไม่เป็นไรลูก คุณพยาบาลครับ ขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมตาสว่าง
ฉันเต็มใจค่ะ ฉันดูแลหนูไอมาตั้งนาน ฉันทนเห็นใครมาทำลายหนูไอไม่ได้หรอกค่ะ
ครับ ไอ้ลูก พ่อขอโทษนะ
พ่อคะ พ่อไม่ต้องโทษตัวเองหรอกค่ะ
พ่อสัญญานะ ว่าต่อไปเนี้ย พ่อจะดูแลหนูให้ดีที่สุด ไม่ให้ใครมาทำร้ายหนูได้อีก